สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่า โอ้โห อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเดินทางในเมืองไทยไปเลยก็ได้นะครับ คือมันมีความเคลื่อนไหวครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ประเทศไทยเราเนี่ยกำลังจะเป็นชาติแรกในอาเซียน และก็อาจจะเป็นแห่งที่สองของโลกเลยนะ ที่จะเปิดให้บริการเอ่อโดรนโดยสารไร้คนขับนะครับ
ใช่ค่ะ ที่เรียกว่า eVTOL หรือ passenger drone นะคะ
ครับผม ในเชิงพาณิชย์ด้วยนะ ผ่านความร่วมมือระหว่าง GCAP หรือบริษัท G Capital ของไทยเรานี่แหละ กับทาง EHang Holdings Limited จากจีน ซึ่งเขาเป็นผู้นำด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ฟังดูนี่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยนะคะ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง มันพร้อมใช้จริงแค่ไหน แล้วบ้านเราล่ะ พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จริง ๆ หรือยัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ เอาข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้เลย มาดูกันชัดๆ ว่าอะไรคือข้อเท็จจริงที่ยืนยันแล้ว อะไรเป็นแผนในอนาคต แล้วก็อะไรที่ยังต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ ผมว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าไอ้เจ้าโดรนที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้วที่บอกว่าบินได้จริง ปลอดภัยจริงเนี่ยมันมีอะไรมายืนยันบ้างครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อมันไม่มีนักบินนี่สิ
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องความปลอดภัยนี้คือหัวใจเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ไอเดียนะคะ ตัวหลักๆ เลยก็คือโดรนรุ่น อี เอช สอง หนึ่ง หก S ของ EHang นี่แหละค่ะ ที่ถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย เพราะเป็น eVTOL หรือโดรนโดยสารไร้คนขับรุ่นแรก แล้วก็รุ่นเดียวในโลกณตอนนี้นะคะ ที่ได้รับสิ่งที่เรียกว่า ใบรับรองครบวงจรค่ะ จากหน่วยงานกำกับดูแลระดับประเทศอย่างสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีน หรือ CAAC นั่นเองค่ะ
โห ใบรับรองครบวงจร ฟังดูยิ่งใหญ่จังครับ มันต่างจากใบรับรองเครื่องบินทั่วไปยังไง หรือมันสำคัญยังไงบ้างครับในทางปฏิบัติ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าการจะเอาอากาศยานแบบใหม่ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเฉพาะแบบที่มันไม่มีคนขับเนี่ย มาใช้ขนส่งผู้โดยสารจริง ๆ นะคะ มันมีอุปสรรคเยอะมาก ทั้งด้านกฎระเบียบ ความปลอดภัย แต่สิ่งที่ EHang ทำได้เนี่ยคือการผ่านด่านสำคัญสำคัญพวกนี้ได้ครบ เป็นรายแรกของโลกเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่สิ่งที่เรียกว่าใบสำคัญรับรองแบบหรือ Type Certificate ที ซี อันนี้ได้มาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม แล้วค่ะ อันนี้เป็นการยืนยันว่าตัวดีไซน์การออกแบบของ อี เอช สอง หนึ่ง หก เอส เนี่ย ปลอดภัยตามมาตรฐานสำหรับ eVTOL ไร้คนขับ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่มาก ๆ เลยนะคะ
อ๋อครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือตัวดีไซน์เนี่ยผ่านการรับรองแล้ว แล้วขั้นตอนต่อไปล่ะครับ
ค่ะ ต่อมาก็คือใบสำคัญรับรองการผลิตหรือ Production Certificate พี ซี อันเนี้ยอนุญาตให้ EHang สามารถผลิตเครื่องรุ่นนี้ออกมาได้เยอะๆ ในเชิงอุตสาหกรรม ตามมาตรฐานที่ CAAC กำหนดไว้นะคะ แล้วพอผลิตออกมาแต่ละลำเนี่ย ก็ต้องมีใบสำคัญสมควรเดินอากาศ หรือ Standard Airworthiness Certificate A W C อีก เพื่อยืนยันว่าเครื่องลำนั้นน่ะปลอดภัย พร้อมจะบินได้จริง ๆ ซึ่งอันนี้ก็เริ่มออกให้ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกัน แต่ตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ทำให้ EHang นี่แบบนำหน้าคู่แข่งไปไกลเลย ก็คือใบอนุญาตผู้ดำเนินการเดินอากาศ หรือ Air Operator Certificate A O C ค่ะ อันนี้บริษัทลูกของ EHang เพิ่งได้รับเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองค่ะ
เอ โอ ซี ตัวนี้คือใบอนุญาตให้เริ่มขายตั๋วบินเชิงพาณิชย์ได้จริง ๆ แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การได้ เอ โอ ซี มาเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ยืนยันว่า EHang ไม่ใช่แค่สร้างเทคโนโลยีได้ แต่สามารถนำมาให้บริการผู้โดยสารจริง ๆ ได้ตามกฎระเบียบที่เข้มงวดของ CAAC ซึ่งถือเป็นแห่งแรกของโลกเลยนะคะสำหรับบริการโดรนโดยสารไร้คนขับเชิงพาณิชย์แบบนี้ นอกจากนี้ทาง CAAC เขายังออกสิ่งที่เรียกว่าเงื่อนไขพิเศษหรือ Special Conditions ว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วด้วยนะคะ เพื่อจะกำหนดมาตรฐานเฉพาะสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆของ อี เอช สอง หนึ่ง หก เอส โดยเฉพาะเลย เช่น พวกระบบบินอัตโนมัติ การควบคุมจากภาคพื้นดินอะไรพวกนี้ค่ะ
โอเค โห การได้ใบรับรองครบชุดขนาดนี้ โดยเฉพาะ เอ โอ ซี เป็นรายแรกของโลกนี่ ถือเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ นะครับ มันแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานกำกับดูแลของจีนเนี่ย เขามีความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของเทคโนโลยีนี้มาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ ใช้เวลาทดสอบตรวจสอบนานมาก มีข้อมูลบอกว่ามากกว่า หนึ่งพัน วันเลยทีเดียว แล้วก็มีการทดสอบที่ครอบคลุมมาก ๆ ทั้งภาคพื้นในห้องแลบ แล้วที่สำคัญคือมีเที่ยวบินทดสอบจริง ๆ ไปแล้วมากกว่า สี่หมื่น เที่ยวบินค่ะ
สี่หมื่น เที่ยวบิน โห นั่นมันเยอะมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่บินโชว์สวย ๆ แล้วจริง ๆ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่บินวนๆ โชว์แน่นอนค่ะ การทดสอบนี้ครอบคลุมรายละเอียดกว่า ห้าร้อย รายการใน หกสิบห้า หมวดหมู่หลักเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างวัสดุโครงสร้าง การทนไฟ ไปจนถึงการทดสอบการชนหรือ crash worthiness ความเสถียรของซอฟต์แวร์ ระบบควบคุม ระบบสื่อสาร คือเรียกว่าทดสอบกันแทบทุกมิติเลยค่ะ เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยสูงสุดจริง ๆ ค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วค่อยรู้สึกว่ามันผ่านการเคี่ยวกรำมาอย่างหนักหน่วงจริง ๆ นะครับ แล้วสเปคของเจ้า อี เอช สอง หนึ่ง หก เอส ที่ได้รับการยืนยันแล้วเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ นั่งได้กี่คน บินไกลแค่ไหน
ตามสเปคอย่างเป็นทางการจาก EHang นะคะ รุ่น อี เอช สอง หนึ่ง หก เอส เนี่ย รองรับผู้โดยสารได้ สอง คนค่ะ พิสัยการบินหรือบินได้ไกลสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดทำได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนความเร็วเดินทางปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สามสิบห้า กิโลเมตร อืม ก็น่าจะเหมาะกับการเดินทางระยะสั้นๆนะครับ อาจจะข้ามเมืองหรือระหว่างเกาะใกล้ๆที่แบบรถติดมากๆ หรือเดินทางด้วยวิธีอื่นลำบากหน่อย แล้วเรื่องระบบความปลอดภัยบนตัวเครื่องเองล่ะครับ มีอะไรที่ EHang เขาเน้นเป็นพิเศษไหม
มีหลักการสำคัญอยู่ สาม อย่างที่ EHang เน้นค่ะ คืออย่างแรก ระบบสำรองสมบูรณ์ full redundancy หมายถึงพวกระบบหลักๆ ที่สำคัญเนี่ย มันจะมีชุดสำรองทำงานขนานกันตลอดเวลา ถ้าเกิดระบบหนึ่งมีปัญหา อีกระบบก็จะทำงานแทนได้ทันทีค่ะ อย่างที่ สอง คือการบินอัตโนมัติ autonomous flying อันนี้ก็เพื่อลดความเสี่ยงจาก human error หรือความผิดพลาดของมนุษย์ แล้วก็จะมีศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินคอยดูแลตลอดค่ะ และอย่างที่ สาม คือการบริหารจัดการแบบกลุ่ม cluster management ค่ะ คือเขามีระบบกลางที่สามารถควบคุมโดรนหลาย ๆ ลำพร้อมกันได้
โห ระบบดูคิดมาค่อนข้างครอบคลุมดีนะครับ อ๋อ แล้วมีข้อมูลเรื่องราคาไหมครับ พอจะทราบไหมว่าราคาต่อลำนี้ประมาณเท่าไหร่
เรื่องราคานี่ต้องระบุที่มาชัดเจนนิดหนึ่งนะคะ คือมีรายงานข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะ ที่เขาอ้างว่าเคยเห็น EHang ประกาศขายในจีนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามเก้า ล้านหยวน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านบาทค่ะ แต่แต่แต่ต้องย้ำนะคะว่าข้อมูลราคานี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทาง EHang โดยตรงนะคะ เป็นข้อมูลที่ปรากฏตามรายงานข่าวเท่านั้นค่ะ
เข้าใจครับ ก็เป็นราคาที่เอ่อสูงเหมือนกัน แต่ถ้ามองในมุมของการเปิดบริการใหม่ๆ ก็น่าสนใจครับ เอาละครับ ทีนี้กลับมาที่บ้านเรากันบ้าง หลังจากที่เทคโนโลยีฝั่งจีนได้รับการพิสูจน์มาพอสมควรแล้ว ในไทยมีความเคลื่อนไหวอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างครับ เห็นว่ามีการเปิดตัวโครงการไปแล้ว
ใช่ค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ทาง GCAP เขาได้จัดงานเปิดตัว แล้วก็มีการสาธิตการบินของโดรน EH สองหนึ่งหก เอส ในประเทศไทยด้วย โดยผู้ที่จะดำเนินการในไทยเนี่ยก็คือบริษัทเต่า เอ เอ เอ็ม จำกัด หรือ ที เอ โอ เอ เอ เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ GCAP ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ และแผนการในไทยล่ะครับ เขาวางแผนจะเริ่มบินที่ไหนก่อนบ้าง
ในงานวันนั้นมีการประกาศแผนเส้นทางนำร่องออกมา ห้า แหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยค่ะ ก็จะมีพัทยา ภูเก็ต เกาะสมุย เกาะพะงัน แล้วก็เกาะเต่าค่ะ
โอ้โห เลือกจุดได้น่าสนใจมากครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมทั้งนั้นเลย น่าจะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวได้ดีทีเดียว แล้วมีข้อมูลจากฝั่งไทยที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกไหมครับ อย่างเช่นเรื่องระยะเวลาบิน หรือสมรรถนะที่เขาพูดถึงกัน
มีข้อมูลที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงในข่าวหลาย ๆ สำนักในไทยนะคะ อย่างเช่น มีการอ้างว่าการเดินทางจากพัทยาไป Koh Larn เนี่ยจะใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาที ซึ่งถ้าทำได้จริงนี่น่าจะถูกใจหลายคนเลยนะคะ เทียบกับนั่งเรือเฟอร์รี่ปัจจุบัน นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลที่อ้างอิงจากข่าวในไทยอีกเหมือนกันค่ะว่า เครื่องสามารถรับน้ำหนักบรรทุกรวมได้ถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
พัทยาเกาะล้านไม่ถึง สิบห้า นาที โห ฟังดูเปลี่ยนประสบการณ์การไปเกาะล้านเลยนะครับ แล้วทางหน่วยงานกำกับดูแลของไทย อย่างกพทหรือสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย มีท่าทีกับโครงการนี้ยังไงบ้างครับ
ทาง CAAT หรือกพทนี่แสดงท่าทีสนับสนุนอย่างชัดเจนเลยค่ะ มีการกล่าวว่าจะเร่งผลักดัน การออกกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อรองรับการบริการโดรนโดยสารเชิงพาณิชย์ในอนาคต ซึ่งก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆค่ะ
ดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลยนะครับ ทั้งตัวเทคโนโลยี แผนงานในไทย แล้วก็การสนับสนุนจากภาครัฐด้วย
ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งค่ะ แต่เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ณ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้เนี่ย ต้องย้ำว่ายังไม่มีบริการโดรนโดยสารเชิงพาณิชย์จริงในประเทศไทยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปิดตัวโครงการ การสาธิตการบิน แล้วก็การประกาศแผนความร่วมมือ ซึ่งก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆค่ะ แต่ยังไม่ใช่การเปิดให้บริการจริง ๆ
เข้าใจครับ คือเทคโนโลยีจากจีนเนี่ยพร้อมแล้ว แผนในไทยก็ประกาศแล้ว แต่การให้บริการจริงยังเป็นเรื่องของอนาคต ทีนี้ประเด็นสำคัญที่ผมว่าหลายคนอาจจะสงสัยก็คือ มีอะไรที่เราควรต้องจับตาหรือข้อมูลส่วนไหนที่ยังดูคลุมเครือ หรือยังต้องรอการยืนยันเพิ่มเติมอีกบ้างครับ
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ เพื่อให้เรามองภาพตามความเป็นจริงนะคะ มันมีหลายประเด็นเลยที่ยังต้องติดตาม หรือว่าเป็นข้อมูลที่ส่วนใหญ่มาจากการรายงานข่าวในฝั่งไทย ซึ่งเรายังไม่พบการยืนยันอย่างเป็นทางการในเอกสารทางเทคนิคของ EHang หรือ CAAC หรือยังไม่มีข้อมูลสาธารณะที่ชัดเจนมายืนยัน ได้แก่ เรื่องน้ำหนักบรรทุก หกร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ ตัวเลขนี้มาจากข่าวในไทยเป็นหลักเลย แต่ในสเปคทางการที่ EHang เผยแพร่เอง ยังไม่พบการระบุตัวเลขนี้นะคะ ข้อมูลที่ยืนยันคือ สอง ที่นั่ง เรื่องเวลาบิน ไม่ถึง สิบห้า นาทีจากพัทยาไปเกาะล้าน อันนี้ก็เป็นการประเมินตามข่าวในไทยค่ะ ซึ่งถ้าคำนวณทางทฤษฎีจากระยะทางประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร กับความเร็วเดินทาง เก้าสิบ กิโลเมตรชั่วโมง มันก็ดูมีความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์นะคะ แต่ยังไม่มีข้อมูลยืนยันเวลาบินจริงในเส้นทางนี้ จากการทดสอบในสภาพแวดล้อมจริงค่ะ เรื่องใบอนุญาตในไทย หรือ เอ โอ ซี ค่ะ โครงการนี้ยังไม่ได้รับใบอนุญาตประกอบการเชิงพาณิชย์หรือ เอ โอ ซี ในประเทศไทยจากกพทนะคะ ยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นมากๆค่ะ เรื่องกฎหมายไทยอันนี้สำคัญมากๆค่ะ ข้อกฎหมายและระเบียบเฉพาะสำหรับโดรนโดยสารในไทยเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาโดยกพทค่ะ ยังไม่ได้มีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการ แล้วก็เรื่องเงื่อนไขการปฏิบัติการในไทยค่ะ พวกรายละเอียดปลีกย่อย เช่น การรับมือกับสภาพอากาศแบบบ้านเราที่มีทั้งฝนตกหนักลมแรงจะทำได้ดีแค่ไหน มาตรการความปลอดภัยเฉพาะพื้นที่สำหรับเส้นทางบินต่างๆ ล่ะ แล้วก็ระบบจัดการจราจรทางอากาศสำหรับโดรนโดยเฉพาะหรือ ยู ที เอ็ม ในบริบทของไทยจะเป็นยังไง ประเด็นพวกนี้ยังต้องมีการพัฒนากำหนดรายละเอียด แล้วก็ทดสอบให้ชัดเจนมากๆ ก่อนที่จะเปิดบริการจริงได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าเส้นทางข้างหน้าในไทยเนี่ยยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกพอสมควรเลย โดยเฉพาะเรื่องกฎระเบียบและการอนุมัติต่างๆ จากทางกพท ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ต้องดูแลความปลอดภัยโดยตรงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปก็คือ เรามีเทคโนโลยีตัว EH สอง หนึ่ง หก เอส ที่ผ่านการรับรองความปลอดภัยจากจีนเรียบร้อยแล้วกำลังจะเข้ามาในไทยผ่านความร่วมมือของ GCAP กับ EHang โดยมีแผนจะเริ่มที่แหล่งท่องเที่ยวก่อน แต่ว่าการจะบินให้บริการเชิงพาณิชย์ได้จริง ๆ ในไทยนั้น ยังต้องรอการพัฒนากฎระเบียบ การปรับให้เข้ากับบริบทของไทย แล้วก็การอนุมัติจากกพทอย่างรอบคอบค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายอย่างไรกับคนทั่วไปอย่างเราๆบ้างครับ
อืม ในระยะสั้นๆ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้กระทบชีวิตประจำวันเราทันทีหรอกค่ะ แต่ถ้าหากโครงการนี้มันเดินหน้าไปได้สำเร็จ แล้วก็มีการขยายผลออกไปนะคะ มันก็อาจจะหมายถึงทางเลือกใหม่ในการเดินทางที่เร็วขึ้น สะดวกขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่การเดินทางแบบเดิมๆอาจจะช้าหรือเข้าถึงยากหน่อย อย่างเช่นการเดินทางข้ามเกาะ หรือแม้แต่ในอนาคต อาจจะเป็นบางเส้นทางในเมืองใหญ่ที่มีปัญหาการจราจรมากๆก็ได้ค่ะ
ฟังดูมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของ EHang นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แต่การนำมาใช้จริงในบ้านเราเนี่ยยังถือว่าเป็นแผนในอนาคตนะคะ ซึ่งต้องผ่านด่านสำคัญมาก ๆ ก็คือเรื่องกฎหมาย แล้วก็กระบวนการอนุมัติจากกพทค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยว่าจะออกมาเมื่อไหร่ แล้วก็จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง รวมถึงผลการทดสอบในสภาพแวดล้อมจริงของประเทศไทยด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องโดรนโดยสารกันไปพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวเทคโนโลยี การรับรองต่างๆ แผนในไทย แล้วก็ประเด็นที่ยังต้องติดตามกันต่อ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ ก่อนจะจากกันผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดเล่นๆ สักหน่อยแล้วกันครับ สมมุติว่าเรื่องกฎหมาย เรื่องความปลอดภัยทางเทคนิค ทุกอย่างผ่านหมดแล้วนะครับ อะไรจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้คนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ย กล้าก้าวขาขึ้นไปนั่งในยานพาหนะที่บินได้ โดยที่ไม่มีนักบินอยู่ข้างในเป็นครั้งแรกในชีวิต มันคือความเชื่อมั่นล้วนๆเลย หรือว่าราคาต้องเข้าถึงได้มากๆ หรือต้องมีประสบการณ์แบบไหนมาจูงใจกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วต่อให้เทคโนโลยีมันจะดีเลิศแค่ไหน การยอมรับของผู้บริโภคแล้วก็ปัจจัยทางจิตวิทยาเนี่ยก็เป็นกุญแจสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ สู่ความสำเร็จในวงกว้างจริง ๆ
หรือมองไปอีกขั้นก็ได้ครับ ถ้ามันสำเร็จในไทยจริง ๆ นอกจากเส้นทางท่องเที่ยวที่เราเห็นในแผนแล้วเนี่ย มันจะไปปลดล็อกศักยภาพด้านไหนได้อีกบ้าง
การขนส่งทางการแพทย์ฉุกเฉินเหรอ การขนส่งของมีค่า หรืออาจจะพลิกโฉมการเดินทางในเมืองไปเลย น่าติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ